มาตรการเข้มของกองกำลังบูรพาที่สั่งห้ามคนไทยเข้ามาทำงานในบ่อนฝั่งกัมพูชา ก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วถึง 165 กิโลเมตร แม้คำสั่งชัดเจนแต่ทางลับนะครับ ช่องทางธรรมชาติ บวกกับแรงจูงใจจากเงินเดือนคาสิโน มีแรงดึงดูดให้คนกลับเข้าไปเสี่ยงซ้ำแม้รู้ว่าผิดติดตามจากรายงานนี้ครับ
ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2568 เสียงเงียบที่ชายแดนอรัญญประเทศไม่ได้แปลว่าทุกอย่างสงบ แต่กลับหมายถึงมาตรการใหม่ที่เริ่มทำงานอย่างจริงจัง เมื่อเวลาเปิดปิดด่านพรมแดนไทยกัมพูชา ถูกปรับลดจากเดิม 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เหลือเพียง 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ทุกคนในพื้นที่รับรู้ว่าความเคลื่อนไหวเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน 17 มิถุนายน 2568 คำสั่งสำคัญถูกส่งจากกองกำลังบูรพาถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว ระบุชัดเจนว่าห้ามคนไทยที่ทำงานในบ่อนการพนัน กาสิโน และสถานบันเทิงฝั่งปอยเปต เดินทางออกนอกราชอาณาจักรผ่านทุกจุดผ่านแดนในจังหวัดสระแก้ว มาตรการคำสั่งนี้ออกมาไม่ถึง 2 วัน 19 มิถุนายนก็เกิดปฏิบัติการเมื่อร้อยทหารพลาน 1304 ปฏิบัติการบนเส้นทางเลียบพรมแดนบ้านใหม่โคกสะแบง ตำบลท่าข้าม จุดนี้ถูกใช้เป็นช่องทางธรรมชาติสำหรับคนที่ไม่ยอมรับคำสั่งห้าม ชายไทย 6 คนกำลังพยายามข้ามฝั่งกลับไปยังกาสิโนปอยเปต โดยมีผู้นำทางส่งถึงจุดนัดหมายพวกเขาให้การว่าเคยทำงานในคลาวกาสิโนได้ค่าจ้างเดือนละ 20,000 บาท กลับไทยเพื่อประทับตราเอกสาร แต่ถูกปฏิเสธจากด่าน ทางเลือกจึงเหลือเพียงทางลับและลงเอยด้วยถูกจับกลางพงหญ้า 20 มิถุนายนร้อยทหารพลาน 1201 ปูพรมลาดตระเวนชายแดนรอบตลาดลงเกลือระยะทาง 2 กิโลเมตร ตรงข้ามกับปอยเปต จุดนี้ถือว่าเป็นแนวเฝ้าระวังพิเศษ เจ้าหน้าที่เดินเท้าลัดเลาะคอยสอดส่องการเคลื่อนไหวทุกช่วงค่ำคืน เพราะเจ้าหน้าที่รู้ว่าคำสั่งห้ามไม่เคยหยุดคนที่เลือกเสี่ยงเพื่อเงินเดือนจากคาสิโน 21 มิถุนายน เวลา 23 นาฬิกา เสียงปืน 3 นัดดังขึ้นระหว่างปฏิบัติการจับกลุ่มคนไทย 23 คนที่บ้านแสนสุข ตำบลคลองน้ำใส เจ้าหน้าที่บูรณาการทหารตำรวจและผู้นำชุมชน เฝ้าตรวจจากเบาะแสที่ได้รับ จนพบผู้ลักลอบเดินเท้าไปฝั่งกัมพูชา หลังการเตือนยิงขึ้นฟ้า ควบคุมสถานการณ์ได้ในเวลาไม่กี่นาที สามารถรวบได้ทั้งหมด รวมทั้งผู้นำพาสอบสวนเบื้องต้นพบว่าแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกกลับไทยเพื่อประทับตรา แต่ถูกกักไว้จากมาตรการใหม่ กลุ่ม 2 สมัครใจข้ามไปทำงาน จ่ายค่านำพาข้าม 2,500 ถึง 5,000 บาท คืนเดียวกันเวลาประมาณตีหนึ่ง เสียงฝีเท้ากลางพงหญ้านำเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจของกองกำลังบูรพาเข้าสกัดจับ3ชายไทย ขณะลักลอบข้ามพรมแดนพรมโหด ปลายทางก็คือกาสิโน ออนไลน์ บิดไทม์หนึ่งในผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นผู้นำทาง แบกสัมภาระให้เพื่อน เพราะรู้จุดเสี่ยงและเลี่ยงด่านปกติ รับทำงานมา 8 เดือน และเลือกที่จะเสี่ยงอีกครั้ง มาตรการเข้มข้นของกองกำลังบูรพาในจังหวัดสระแก้วครั้งนี้ถูกดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และสามารถจับกุมได้รายวัน ซึ่งไม่ใช่แค่การควบคุมการเดินทางข้ามพรมแดนเท่านั้น แต่คือแนวทางป้องกันแนวหน้า เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากบ่อนการพนันและยาเสพติดข้ามชาติ ภายใต้ยุทธศาสตร์ Seal Stop Safe ของรัฐบาลที่เดินหน้าเต็มกำลังเพื่อความมั่นคงของประเทศ NBT ภาคกลางรายงาน